สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบดอประตูบัตแบดกันนะครับ มาวันนี้จะเจออะไรกันมาเล่นกัน กดเลย ลิฟต์เอาอันนี้ก็ได้ไป เพลงโคตรชอบ ประตูปิด เปิดไม่ได้ อ๋อเขาบอกคลิก เป็นการเปิดประตูเหรอ คลิกแล้วอ๋อประตูเปิด เขาบอก ประตูไฟกระพริบ ประตู รัชมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยมาเป็นก้อน ไฟกระพริบ ไป มาเป็นก้อนเลย ไป ห้องที่สอง ห้องที่สามอะไร ห้องที่สามไม่ใช่ สามนั่นแหละถูกแล้ว อ๋อ เนอะ อ๋อห้องแบบนี้อันนั้นอะต้องไปเปิดสวิตช์ข้างล่าง อยู่ตรงไหนเนาะ ตรงนี้ไม่มี ทางตัน ตรงนี้ มันใหญ่จัง ดึงโอเค แล้วไปต่อไปต่อเอ้ยติด นี่ไงประตูเปิด ไปเลย ลิ้นชัก ไม่มีอะไรโอ้โหสองชั้น เปิด ห้องซิกเหรอ มีดวงตา สวัสดี เหงาไหมอยู่คนเดียว ผิดทางอ๋อถูกทางละทางนี้ ปึดปัดปึดปัดเสียง อะไรนะปึดปัดปึดปัด เสียงดวงตาเหรอ อ๋อน่าจะใช่มั้ง ตรงไหน ตรงนั้นมีกระจก นี่เหรอประตู อ๋อห้องอันนี้ไง อันนี้อะไร ลิ้นชัก หอ ไฟแช็กไม่มีเลยนะพี่ อันนี้อะไร วะ อะไรได้ชีพเหมือนเดะเอาอีกดิ อะไรเนี่ย อะไร คุณเป็นใคร ไม่เล่นแล้ว เขาบอกให้เปิดประตู อัตโนมัติ เมื่อคุณเข้า ไกลปาก อะไรอ่านไม่ออกไป เปิดประตูอัตโนมัติเหรอ ห้องซิกเหรอ วิ่งเร็วโอ้ยซิก ทำไมเป็นเงี้ยโอ้ยเพื่อนวิ่งเร็ววิ่งเร็ว The Flash The Flash ไปไปไป อะไร กดเหรอ ซิกมา อ๋อ นี่ไง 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 เพื่อน ไป ตาย เอ ฮ่าไอ อันนี้ มันตายแล้วเหรอ ไฟกระพริบ โอ้ย โอ้ ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ยอะไรเฮ้ยแจ็ค แจ็ค ไม่ดีเลยเอามาเลย มันอยู่ในตู้แบบนี้เลยเหรอ ไป ไม่เล่นนะ อันเนี้ย ไป มาไปก่อนเลยเหรอ เรียกไฟกับ แอมบูช เฮ้ยจริงด้วย เม็ด แอมบูช แอมบูชทำไมมีสองตัว แอมบูชมีสองตัว อยากเหลือเกิน เฮ้ย อยากเหลือเกินอยากเหลือเกิน แอมบูชใช่ไหม ไม่ใช่รัช เป็นก้อน อันนี้แจ็ค ตัวนี้ไม่มี เปิด ห้องเดิมฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้แอมบูชแน่เลย เอ้ย ถ้าเป็นห้องไฟกระพริบมันจะมีแบบ เป็นแสงไฟเยอะๆครับ ถ้าเป็นห้องไฟกระพริบมันจะเป็นแสงไฟเยอะๆนี่ครับดู เนี่ยเห็นไหม เป็นแสงไฟเยอะๆ ได้ชื่อเมนด้วย ฟิกเกอร์เหรอ เอาฟิกเกอร์อยู่ไหน ไปทำอะไรกันตรงนู้น เอาฟิกเกอร์ไม่มี เนี่ยโค้ด A B C D E A B C D E A ไม่ใช่อันนี้ B A A เหรออันนี้อะไร ฟิกเกอร์ แกโอ้โหฟังเพลงด้วย นี่ไง A ฟิกเกอร์ มานอนอะไรตรงนี้ เฮ้ย A 6 6 9 6 9 6 9 6 9อะไร6 9ไม่ใช่6 6 9 4 6 9 4 6 9 4 2 0เอาทำไมไม่ถูกอ่ะ ไม่ถูก แต่ได้อาชีพเมน6 9 4 2 0ทำไมไม่ถูกอ่ะ เฮ้ยทำไม6 9 4 2 0ก็ถูกแล้วนี่6 9 4 2 0 6 9 4 2 0เหรอ อันนี้6 9 9 6 9 6 9 6 9 4 2 0เนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย อะไร ไก่เหรอ อะไรอ่ะ ไม่รู้อะ เขาบอกว่า รับไข่ไก่เมื่อไก่หัน หลังให้มอง มี damage ด้วยเอ๊ะ ไม่ได้ เอ๊ะ ยัง โอ้ย damage เยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ทำไม กดแล้วนะตอนหันหลังอ่ะ ดี ตกไก่ เฮ้ย ให้ชีพเม้นด้วย ไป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  ไฟกระพริบไฟกระพริบ แม่ มา โอ้โห มาเป็นก้อนอะ มีแจ็คไหม ไม่มี นี่แจ็ค ประตู อันนี้ปิดเนาะ ประตูมองยากอะ เวลาเล่นอะ ต้องสังเกตดีๆนะ ต้องสายตาไม่สั้นนะต้องสายตายาว ต้องซีกที่สอง วิ่งเร็วขึ้นปะเนี่ย ซีก อ๋อ ตรงนี้ โอ๊ยเจ็บ โดด มีแบบนี้ด้วยเฮ้ย อาชีพเมนอีกแล้ว ไฟแดงด้วย ไฟกระพริบ ไป กางเกงยีนอะไร กด เอ้ยอะไรนี่ ฮะ รู้บ่ ฮะ เอาไว้พบกันหน้าแค่นี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดี เจ้าวินโด อ่ะ